มาบีบบังคับให้สัญญาว่าจะไม่ไปร่วมกับตู่นะกูจะไปสัญญาทำไมเพราะยังไงกูก็ไม่ร่วมกับมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดวันนึงตู่แม่งเลือดเข้าตามามาร์คมึงมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยกูหน่อยเอากูพูดไว้แล้วยังไงกูก็ไม่ร่วมกับตู่กูซวยไหมเนี่ย ใช่ป่ะ ปัญญาอ่อนน่ะ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องพูดหรอกวันนี้เพื่อไทยไม่กล้าพูดเลยจะไม่ร่วมกับ ลุงป้อมอ่ะ ยังไม่กล้าพูดเลยเพราะอะไรเดี๋ยวเกิดแม่งไปไม่ทางเจอทางตันขึ้นมาซวยเลยใช่ป่ะ นี่บางอย่างเนี่ยเราพูดแล้วมันเสียเปรียบมึงจะพูดทำไมอ่ะ คิดว่าได้กี่เสียงไม่รู้หรอกตอบไม่ได้ไม่ใช่ประชาชน เขาว่าไม่ชัดเจนอย่างโอเค ถ้าผมเป็นพรรคใหญ่นะ ถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ ผมของานนี้ขอตั้งรัฐบาล ในฐานะ ถ้าผมได้อันดับหนึ่งผมขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น ถ้าตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จผมขอเป็นฝ่ายค้านจบ ก็กูประกาศแบบนี้เลยอ่ะ ฉะนั้นถ้ามึงอยากจะเป็นรัฐบาลมึงมาร่วมกับกู แต่ถ้ามึงอยากกูเป็นฝ่ายค้านมึงก็ไปจับตั้งรัฐบาลกันเอง มันก็จะบีบเอาชนะอะไรครับ นี่วิธีการแก้ของปัญหาเพื่อไทยต้องพูดแบบนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นคะแนนมาอันดับหนึ่งขอเป็น คนจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น แต่ถ้าจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ ก็ขอเป็นฝ่ายค้านเท่านั้น แค่นี้แหละครับก้าวไกลมันก็เสร็จมึงแล้วไอ้โง่ ใช่ไหม ยังไงก็แต่ถ้าเพื่อไทยเป็นเบอร์หนึ่งปุ๊บก้าวไกลต้อง ยอมมาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เพราะงั้นกูก็ยอมเป็นฝ่ายค้าน แต่นี่ไม่กล้าพูดไงมันมีวิธีการพูดโดยที่แบบได้เปรียบเข้าใจป่ะ แต่นี่ไม่กล้าพูดเลยเพราะอะไรเพราะกลัวไม่ได้เป็นรัฐบาลจัดไงครับ ถ้าคุณพูดแบบนี้นะยังไงล่ะคุณก็รู้ว่า1 2ยังไงก็ก้าวไกลเพื่อไทย ฉะนั้นถ้าคุณพูดแบบนี้นะกูขอถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะ กูจะขอตั้งรัฐบาลเท่านั้นถ้าไม่ตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จก็ขอเป็นฝ่ายค้านมันเลยจะได้จบ วันนี้ท่านเพื่อไทยเป็นฝ่าย เขาได้เบอร์หนึ่งเนี่ย ไอ้ใครแล้วที่ไม่มาตั้งรัฐบาลเขาคือพวกนี้คือพวกทรยศประชาชนน่ะ แล้วก็เป็นการบีบก้าวไกลด้วยว่าเฮ้ย กูประกาศไปแล้วนะถ้ากูได้เบอร์หนึ่งต้องกติกานะมึงต้องหนุนกูนะ ให้กูเป็นนายก มันกูยอมเป็นฝ่ายค้านก็ได้เอา มันก็รู้อยู่แล้วว่าก้าวไกลมันตั้งพรรครัฐบาลกับพลังประชารัฐไม่ได้ ใช่เปล่า มันก็เท่ากับสลายขั้ว <coughs> วิธีการเลี่ยงไงก็คือผมว่าผมเป็นรัฐบาลน่ะ คะแนนมาอันดับหนึ่งก็ต้องตั้งรัฐบาลดิแต่จะตั้งกับใครน่ะเขาไม่มาร่วมกับเราอ่ะผมก็ต้องขอไปเป็นฝ่ายค้าน ฉะนั้นมันก็เป็นการบีบคนอื่นนะไอ้กูเป็นหนึ่งมึงต้องมาร่วมกับกู แต่หน้ามืดตามัวกูต้องเป็นแลนสไลด์อย่างเดียวมันก็ชิบหายตอนนี้ไง นะพออย่างนี้ว่าก้าวไกลก็ตีคือตีตื่นเนี่ยเพราะเขาสามารถพูดเรื่องชัดเจนว่ากูไม่เอามีตู่ไม่มีเราอ่ะ ใช่ไหม ประกาศชัดเจนเลยเพื่อไทยไม่กล้าประกาศตรงนี้ไง ฉะนั้นมันมีวิธีการประกาศแบบไงไม่ต้องเจ็บตัวไง ก็บอกว่าถ้าเป็น เบอร์หนึ่งก็ต้องขอเป็นรัฐบาลไม่ก็เป็นฝ่ายค้านก็มีแค่นี้แหละก็มันก็จริงๆอ่ะไม่เป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้านมันก็มีแค่นี้น่ะ อันวิธีการประกาศอ่ะมันก็ประกาศอย่างผมเนี่ยกูเป็น พรรคอยู่เล็กๆกูประกาศกูขอเป็นฝ่ายค้านเพราะโอกาสที่เป็นรัฐบาลกูมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว และไอ้นี่มาบังคับให้กูต้องไปประกาศว่าจะไม่ร่วมกับตู่ไอ้โก้เอ้ยมึงจะไปประกาศทำไมเรา <laughs> เดี๋ยวนะไม่ไหวความคิดมีอยู่ขนาดนี้จะมาบีบให้ผมมาร์คต้องพูดนั้นมาร์คต้องสัญญาหน่อย มึงไปไกลตีนกูไปกูรำคาญนะฮะ วิธีการเจรจานะ มันเจรจาได้หลายแบบ การใช้คำพูดเนี่ยจะให้คุณได้เปรียบหรือเสียเปรียบอยู่ที่คุณใช้คำพูดนะ แต่วันนี้คนที่มาบังคับให้ผมพูดนี่ มึงมีความคิดเหนือกูตรงไหนวะ นะครับ ตัวเองยังไม่มีอะไรที่มันเหนือผมเลยจะมาสั่งให้ผมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ผมรำคาญมนุษย์พวกนี้ไง นะวันนี้กูแค่บริหารครอบครัวนะก็เหนื่อยพอแล้วนะ ให้ครอบครัวยอมรับว่าเฮ้ยเรามาทำงานตรงนี้ เราต้องจำเป็นต้องแบ่งเวลาครอบครัวให้กับ เวลาของส่วนรวมบ้าง ก็เหนื่อยพอแล้วยังต้องมานั่งฟังคำสั่งใครไม่รู้ให้มึงเป็นพ่อกูแต่มันต้องมาสั่งกูซ้ายขวานะ หลายหลายคนมาสั่งผมมากเจอผมตอกหน้าหงายไปหลายคนแล้วจะบอกให้ คือเขาเรียกเสลอเข้าใจป่ะ เสลอ ไม่รู้จะประเมินตัวเองบ้าง เรื่องบางเรื่องถ้าพูดไปแล้วเสียเปรียบจะพูดทำไม จริงไหมละติพรแก้วมณี ทำงานกับเฮียเป็นไงบ้างมันไหม ละติเนี่ยเป็นคนโลกสวยนะ บางทีผมก็หงุดหงิดนะกับความคิดละติหลายๆเรื่องนะ แต่เข้าใจว่าเป็นเรื่องความปรารถนาดีก็โกรธเขาไม่ลงหรอกแต่บางครั้งละติจะลากเราไปติดกับดักทุกทีแล้ว เราวิ่งตัวเบาๆดีอยู่แล้วละติ อย่าเอาหินมาถ่วงขาเข้าใจไหม ความเป็นพรรคเล็กนะครับคุณอย่าพูดในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หลายคนก็หลอกเรา ให้เราไปชนแทนเขารู้ไหม แต่ใครสัญญาได้มั่งอะว่าเขาเลือกเราจริงๆ นะครับ ในทางการเมืองเนี่ยนะครับคุณไม่รู้เลยว่าใครเลือกคุณนะ แม้กระทั่งคนในบ้านเนี่ยครับ เขาก็ไม่ได้เอาบัตรมาให้คุณดูถ่ายคุณมาดูได้ว่าเขาเลือกคุณจริงๆนะ ใช่ไหม ก็บอกเดี๋ยวเลือกได้เลยนะช่วยผลักดันนโยบายนั้นนโยบายนี้นะคุณไปรับปากเข้ามานี่คุณตายห่าเลยนะ เพราะคำสัญญาเนี่ยมันบิดพลิ้วไม่ได้ แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยคุณสามารถเช็คเขาไม่ได้เลยนะว่าเขาเลือกคุณจริงหรือเปล่า ผมนึกเตือนน้องๆเฮ้ยมึงอย่าเอาลูกตุ้มมาถ่วงขานะ เรื่องบางเรื่องนี่รับปากไม่ได้นะตายห่าทันทีเลยนะ เพราะเราไม่สามารถผลักดันได้สำเร็จหรอกครับ ดังนั้นเรื่องบางเรื่องเฮ้ยมันเกินกำลังหรือเปล่าต้องประเมินด้วย แต่ว่าโอเคนะวันนี้ แนวทางของพรรคเนี่ยเราชัดเจนว่าเราเอาเป็นแบบนี้ เราจะปราบโกงเนี่ย อันนี้คือแนวทางพรรค ไม่ต้องสัญญาหรอกแต่ว่าคือ นี่มันคือ DNA ของพรรคเราจะปราบโกงจะปฏิรูปราชการจะสร้างงานสร้างอาชีพจะปฏิรูปการศึกษาจะคืนความเป็นธรรมให้สังคมอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าจะมาลงในเรื่อง action plan ผมไม่กล้ารับปากใครนะ ให้ไปผลักดันอะไรที่มันเป็น action plan ถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมจะผลักดันให้ตายแล้วได้500,000เนี่ยกูไม่พูดอยู่แล้วกูทำไม่ได้ใครพูดก็ขี้โม้แล้วแหละ นี่คือเหตุผลทำไมผมถึงกำหนดนโยบายพรรคไว้5ข้อ ว่าแนวทางพรรคเราจะไปทางนี้ จะต้องปราบโกงจะต้องปฏิรูปราชการจะสร้างงานสร้างอาชีพนะจะปฏิรูปการศึกษา จะคืนความเป็นธรรมให้สังคม แล้วตำรวจจะปฏิรูปไหมตำรวจเป็นข้าราชการแล้วเปล่าไอ้เบื้อง ตำรวจคือข้าราชการนั่นแสดงว่ามันก็อยู่ในหน่วยของหมวดของปฏิรูปราชการไปแล้วแต่กูไม่สามารถกูจะผลักดันปฏิรูปตำรวจเพราะกูไม่มีปัญญา ใช่ป่ะ กูไม่บอกไอ้ผมต้องปฏิรูปตำรวจแน่ก็เหมือนที่ประยุทธ์พูดไง แล้วมันทำได้ไหมล่ะ เห็นไหม การปฏิรูปตำรวจมันเป็นเรื่องที่เกินกำลังไปแล้ว นั้นพูดไม่ได้ครับแต่กูมีโอกาสกูไม่ปล่อยไว้แน่ แต่จะไปบอกว่า ผมจะต้องผลักดันปฏิรูปตำรวจให้เป็นรูปธรรม มึงดูดินายกมึงทำไม่ได้เลยอ่ะ แต่เสือเป็นใครนะมีพรรคบางคนจะปฏิรูปตำรวจทุย มึงจะได้เลือกตั้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยใช่ไหมครับ ไอ้สัญญาที่มันเป็น action plan เนี่ยคงไม่กล้าหรอกครับ มีพรรคเล็กๆบางพรรคเสลอนะว่าจะให้เบี้ยแล้ว คนชรา 5,000 โอ้ยมึงจะมีปัญญาเข้าสภาได้ก่อนนะครับการที่จะจ่ายเงินเบี้ยให้คนชรา 5,000 เนี่ยมึงต้องผลักดันเป็นกฎหมายนะมึงมีสสถึงไหม25 คนที่จะเสนอนะ จะจับมือกับเต้ไหม มึงอย่าถามคำถามโง่ขนาดนี้สิวะ นะครับ ถ้าประเทศไทยมีสสแบบเต้มันจะเจริญขึ้นหรือเจริญลงนะคุณก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะ <laughs> จะถามเลยนะ วันนี้ผมมีแนวทางผมชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าแนวทางไปด้วยกันได้ก็ไปนะแต่ถ้าแนวทางก็ล่อนปิ้นป้อนกลับไปกลับมากูไม่เอาด้วยคนนะครับนะ สสที่กระล่อนปิ้นป้อนเนี่ยผมไม่คบด้วยอยู่แล้ว <laughs> ทำไม <laughs> ผมไม่อยากตัวเหม็น นะ สิ่งสำคัญสำหรับผมนะให้ คำสัญญากับประชาชนนะ มันคือ คอมมิชเมนต์ที่ ยินดีที่เอามาแขวนคอไว้ แต่จะไม่สัญญาในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ผิดคำพูดไม่เล่นการเมืองเนี่ยมาเล่นการเมืองเนี่ยถามว่ากูมาเล่นการเมืองนี่ใครได้ประโยชน์วะ มาทวงไหนบอกไม่เล่นการเมืองมึงจะทวงทำไมอย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ การที่มีโอกาสได้มีนักการเมืองอย่างมาร์คพิบูลมันผมว่าเป็นบุญของประเทศชาตินะเว้ย เห็นไหม มาทวงสัญญาไหนบอกไม่เล่นการเมืองเนี่ยมึงจะทวงแล้วมันได้อะไรขึ้นมาวะเสียประโยชน์ตัวเองเปล่าๆนะการที่มีหมาพันดุเข้าไปไล่ฟัด นะเพื่อจะปกป้องผลประโยชน์ให้ตัวเองมันไม่ดียังไงวะแล้วเสือกมาทวงให้ผมเลิกเล่นการเมืองมึงว่านะคนที่จะดีใจชัยโยโห่ร้องเลยคือลูกกับเมียกูเนี่ยถ้ามาร์คมันบอกว่าหยุดทำงานเพื่อสังคมเมื่อไหร่เนี่ยนะครอบครัวจะกลับมามีความสุขทันทีเลยเข้าใจไหม <laughs> ถ้ามาทวงสัญญาเฮ้ยมาไหนว่าคุณจะปราบโกงไหมทำไมคุณยอมให้คนโกงมันลอยหน้าลอยตาแสงโกงเงี้ยกูจะสุขอายมากที่กูผิดคำพูดแล้วไม่สามารถจัดการคนโกงได้ แต่มาทวงสัญญาในเรื่องปัญญาอ่อนเนี่ยนะ เลอะเทอะ นะ ทวงที่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติดีกว่า เวลาจะถามอะไรผมเนี่ยกรุณาใช้สมองถามเราจะใช้นิ้ว พวกเราในนิ้วไวกับสมองกันเยอะหลายคนนิ้วแม่งโคตรไวนะ อย่าลืมพิมพ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยกูถ้าเกิดหันไปอ่านเห็นพอดีแล้วเนี่ยมัน โดนนะโดนด่าแล้วนะ ดังนั้นก่อนจะพิมพ์อะไรขึ้นมาเนี่ยนะไม่พิมพ์เนี่ยไม่มีใครรู้ว่าโง่หรือฉลาดนะครับ แต่บางคนพิมพ์อะไรขึ้นมารู้เลยว่าไอ้นี่โง่ <laughs> ฉะนั้นคิดดีๆนะครับ ผมไม่มีทางกลับกรอกนะครับนิสัยผมนะผลประโยชน์ของประชาชนต้องเป็นมาก่อนนะ